ทักทายอีกแล้วจ้า มื้อนี้จะมาเก็บถั่วเพราะพริกไม้ลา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  บ่แม่นรั้วกั้นหมาเด้ Lidt længe, gå lidt længe der. พวกโลกอะ lidt lang.
Ja, kom her.
ไม่ใช่รั้วกั้น ไม่ใช่รั้วกั้นหมาเด้ กั้นดอกไม้บ่ให้มันลามไปทางพุ้นพี่น้อง วันนี้เราจะมาเก็บถั่ว ทั้งถั่วทั้งดอกไม้เว้ย ในป่าในดง เก็บถั่ว พี่น้อง ตอนนั้นลงคลิปอยู่ได้ปลูกอยู่แล้ว ตอนนี้มันออกหน่วยแล้ว เราก็จะแต่งมันไปด้วย โอ้ย
Det er meget flot nu, det er.
มีไหม มีเค
Ja, det er meget lækkert.
ก็เน้นไว้ เก็บเสยมันนะ มัน
Ja.
ก็ดิดเล้งเด่นเนี่ย
Ja.
มีบ่ล่ะบักถั่ว มันคือฮกอึ่งตึงเลยพี่น้อง ถ้ามันปลูกชิดกันมันก็บ่ค่อยออกหน่วยเด้อ มีอยู่ทางนู้น
Det går rigtig godt, det her.
แล้วก็ข้าวโพด
Så det er meget fint.
Meget fint, ja.
Ja, meget flot også over det, vi har lavet. Kommer de i dag, tror du?
ฮักอ้ายโทลา ฮักเอื้อยโทลา อย่าไปซ่าไทบ้านเพิ่นเว้า เพลงอื่นร้องบ่ได้พี่น้อง ไอ้เด็กรถกัน ฮักเอื้อยโทลา ไปตาไทบ้านเพิ่นเว้า โอ้ย มันคือมีหน่วยนะ เก็บหน่วยมันก่อนไม่ใช่ เก็บหน่วยมัน เพราะว่าอาหารมื้อเย็นเรา เฮาก็ต้องมาเก็บบักถั่วเพื่อจะไปทำผัก เด้พี่น้อง อาร์ซี่โพสเนี่ย
Kæmpe.
เห็นไหม
Kæmpe.
อ๋อ มันนั่นน่ะ
Dejligt at se.
มันสิแก่หมดแต่นี่ ตัดออกตรงนี้ มันจะออกหน่วยให้กินบ่ล่ะ โอ้ย สีนี้ไม่ค่อยสวย ฉันเป็นเงาะป่า <laughs> ดิฉันชื่อรจนา มาตรงนี้ พี่เค มาตรงนี้ ฉันจะเก็บ นี่บ่ล่ะ เกะกะ ตอนนี้เฮียเขาสิโปรก ปิดไปเองนะ
Nu rydder det op. Nu rydder hun op. Ja, det er dejligt. Skal vi slukke en dej? Skal vi slukke her?
Og se, den så lukker.
Ja, prøv at slukke, slukker vi.
ติงก็ลิงติงติงก็ลิงติงติงค่ะ ใช่กั้นหมาได้เนี่ย
Så skal du lige komme over til dig. Ja. Ja, det er meget fint. Så prøv en gang at kigge på.
ฮักเอื้อยทลาตาไทบาทเพิ่นเว้า นะจ๊ะนะจ๊ะ มิเค
Ja.
Siger hej.
Hej.
นี่เพิ่นร้องเพลงเป่า
Ja, Michael, han har været dygtig.